สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ และวันนี้เรากลับมากับการ Reaction MV นะคะ และเป็น MV ที่เป็นเพลงที่ประกอบซีรีส์ที่เรากำลังจะทำ Reaction นะคะ นั่นก็คือเพลงเป็นเธอใช่ไหมนะคะ ประกอบซีรีส์เรื่อง Vice Versa นั่นเองนะคะ ขับร้องโดย ซีนะคะ ก็คือ ซีเนี่ยก็เล่นเป็นตัวหลักในเรื่อง Vice Versa ด้วย ก็คือเล่นเป็นทะเล แล้วก็เล่นเป็นชื่ออะไรนะ เทส ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดู MV กันเลยนะคะ ว่าใน MV เพลงนี้เนี่ย มันจะมีความ spoil บอกอะไรเราถึงในซีรีส์ที่เราจะได้ดูหรือเปล่านะคะ ไปดูเลย
เป็นเธอใช่ไหม ที่จะทำให้โลกนี้นั้นเปลี่ยนไป เป็นเธอใช่ไหม คนที่ฉันคอยตามหามาแสนนาน
วิ
Ever found, ever found คนที่จะพร้อมเดินก้าวผ่านต่อจากนี้
เสียงดีนะ
เคียงข้างไปกับฉัน เป็นเธอใช่ไหม ที่จะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ จากคืนฝันร้ายเปลี่ยนแปลงให้ทุกพรุ่งนี้ดูสดใส
วิ จิมมี่
ตลอดไป
โอ้
ช่วยบอกฉันให้มั่นใจ เธอจะไม่จากฉันไป
วิเสียงดีนะ แบบเรารู้สึกว่าคำท้ายประโยคของเขาอะเอ้ยมันดีอะ
ยืนอยู่เพียงลำพัง กับความสับสนอ้างว้างอยู่ภายในใจ ผู้คนมากมายผ่านตัวรอบกาย แต่โลกของฉันกลับมีแต่ความเดียวดา
โอ
ย
้
เป็นเหมือนดังคนหลงทาง ไม่รู้แห่งหนว่าต้องเดินต่อไปเช่นไร
วิ
ปล่อยวันเดือนให้เลยผ่าน เวลาเหมือนไม่มีค่า ไม่มีจุดหมายจนเธอนั้นเดินเข้ามา
วิเข้ากับเนื้อหาซีรีส์มาก
ทำวันนี้ให้ต่าง ไม่เหมือนกับเมื่อวาน เมื่อเจอกับแสงที่ช่วยส่องมาให้เห็นทาง
โอ้
ทำฉันรู้สึกไม่เหมือนเดิม เป็นเธอใช่ไหม
อุ้ยดีอะ
ที่จะทำให้โลกนี้นั้นเปลี่ยนไป เป็นเธอใช่ไหม คนที่ฉันคอยตามหามาแสนนาน Ever found, ever found คนที่จะพร้อมเดินก้าวผ่านต่อจากนี้
อุ้ย
เคียงข้างไปกับฉันเป็นเธอใช่ไหม
อุ้ยแต่ว่าเขา เขาเห็นกันผ่านกระจกอะทุกคน
ที่จะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
แล้วเขาก็อยู่คนละโลกอะ
จากคืนฝันร้ายเปลี่ยนแปลงให้ พรุ่งนี้ดูสดใส
มันเหมือนจะเป็นเพลง happy แต่ว่า เฮ้ยมันเหมือนจะเป็นเพลง happy แต่ว่าภาพที่มันออกมา มันเหมือนเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะทุกคน มันเหมือนเขาอยู่คนละโลกแล้วคิดถึงกันนะ เพราะว่าเขาเห็นกันผ่านกระจกอะเขาเห็นกันผ่านกระจกแต่เขาเขาอยู่ในที่เดียวกัน แต่เป็นคนละโลกแล้วเห็นกันผ่านกระจก แล้วเราจะเห็นเส้นที่มันแบบ คือเขาอยู่คนละโลกแต่ที่เดียวกัน แล้วเขาเห็นกันผ่านกระจกนึกออกปะ แต่ว่าตอนเขาร้องเพลงเขายิ้มมีความสุข เนื้อเพลงเหมือน happy แต่ว่าภาพที่ออกมา มันดูเศร้านะทุกคน
ช่วยบอกฉันให้มั่นใจ เธอจะไม่จากฉันไป
เฮ้ย ดูดิ เขาอยู่โลกเดียวกัน เอ้ยเขาอยู่คนละโลก แต่เขาอยู่ที่เดียวกัน แต่เขารู้สึกถึงกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ ตอนไม่เอาตอนจบแบบนี้นะ วิหล่อมาก
ช่วยส่งมา
แสงดีเลยอ่ะ
เป็นเธอใช่ไหม
อุ้ย
ที่จะทำให้โลกนี้นั้นเปลี่ยนไปเป็นเธอใช่ไหม
เอาดีๆ
ที่ฉันคอยตามหามาแสนนาน Have I found, have I found คนที่จะพร้อมเดินก้าวผ่านต่อจากนี้ แค่อยากไปกับฉันเป็นเธอใช่ไหม
โอเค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 
ทำให้ฉันต้องเสียใจ
อุ้ยลุ้นมาก
จากที่ฝันร้าย แปลงให้ทุกพรุ่งนี้ดูสดใส ตลอดมา ช่วยบอกฉันให้มั่นใจ
อุ้ยเพลงก็ดี เอ็ม วี ก็ดี
เธอจะไม่จากฉันไป
โอ้ยช็อตเมื่อกี้ อุ้ยทุกคน โอเคแล้ว เราสบายใจขึ้นมาหนึ่งเปาะ โอ้ยเมื่อกี้แอบลุ้นอยู่นะ เพราะว่าคือมันเป็น เอ็ม วี ประกอบซีรีส์ Vice Versa ใช่ไหม แล้วเนื้อหาใน เอ็ม วี ที่เราได้เห็นน่ะ มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับ เอ็ม วี ถูกปะล่ะ เอ้ยไม่ใช่เกี่ยวข้องกับซีรีส์ถูกปะล่ะ เออ แล้วอย่างที่เราบอกอะภาพใน เอ็ม วี ตอนแรกอะมันเหมือนกับว่า เขาอยู่กันคนละโลก คนนึงยังอยู่ในโลกเดิม ส่วนอีกคนนึงอยู่ในโลกคู่ขนาน แล้วเขาอยู่ในที่เดียวกัน รู้สึกถึงกัน แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เออ ตอนแรกหุยแอบลุ้นว่าแบบ เฮ้ย สปอยตอนจบหรือเปล่าว่าแบบสุดท้ายแล้วคนนึงกลับไปอีกโลกนึง แต่คนนึงยังอยู่ ยังอยู่อีกโลกนึง คือแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ แต่ว่านี่เขากอดกันแสดงว่าเขาอยู่โลกเดียวกันทุกคน สบายใจขึ้นมานิดนึง ว่าแบบ อ่ะ ในตอนจบของซีรีส์นี้เขาน่าจะได้อยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าอีกกี่ อี พี ไม่รู้แต่คิดว่าตอนจบต้องต้อง happy แหละ เออ เมื่อกี้เห็นคำว่า goodness อะไรอย่างนี้ โอ้ยตกใจหมดเลยอะ ถ้าเกิดว่า เออ ก็แบบ แต่ตอนร้องเขาก็ยิ้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เราร้องเพลงแล้วเนื้อหาเพลงมันก็ happy อยู่นะ เออ นั่นแหละ เขาต้องได้อยู่ด้วยกันทุกคนตอนจบ เหมือนใน เอ็ม วี เพลงนี้ที่แบบว่า เขากอดกัน เขาอยู่ด้วยกัน เขาอยู่โลกเดียวกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าโลกไหนนะคะ ก็ต้องไปติดตามกันต่อในซีรีส์ว่ามันจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้น แล้วสุดท้ายเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะไปจบที่เขาอยู่ในโลกไหน เขาต้องอยู่ด้วยกันทุกคน ฉันว่าเขาต้องอยู่ด้วยกัน แต่อยู่ในโลกไหนไม่รู้ ไปตามต่อกันในซีรีส์นะคะ ก็สำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้นะคะ เป็นเธอใช่ไหมอ๋อขอชมอีกนิดนึง ซีร้องเพลงเพราะมาก เนื้อเสียงดี แล้วก็เราว่ามันมีเอกลักษณ์นะ แบบท้ายคำแบบท้ายประโยคอะไรอย่างเงี้ย แบบออกแบบมาดีอ่ะ อืม เราว่ามันมีเอกลักษณ์ อืม ดีค่ะ อุ้ยดีเนาะโอ้เขาแบบหน้าตาเขาดี แสดงเขาการแสดงเขาโอเคด้วยนะ เขาร้องเพลงเพราะด้วย ชมกันแบบลอยไปเลยทุกคน แต่ว่าดีจริงๆค่ะนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับซีรีส์ Vice Versa มาให้ดูกันเรื่อยๆ ทุก อี พี เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเพลงหรือว่ามี เอ็ม วี อะไรออกมาอีกก็จะมาทำ reaction ให้ดูอีกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่ reaction หน้าค่ะ บ๊ายบาย